ตามรายงานล่าสุดโทเค็น Shiba Inu จำนวน หนึ่งจุดเจ็ดห้า ล้านล้านเหรียญได้ถูกโอนย้ายจากโรบินฮูดทำให้เกิดความสนใจในการซื้อ meme coin เกิดขึ้นอีกครั้งเกิดอะไรขึ้นบนโลกคริปโตวันนี้ผมไฮจีน่า จะมา spoil ให้ทุกคนได้ฟัง กราบสวัสดีเพื่อนๆเรานักลงทุนและวัยรุ่นคริปโตทุกท่านนะครับสบายดีพี่น้องที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่ทางฝั่งของสปป.ลาวในวันนี้ Bybit กระดานแลกเปลี่ยนคริปโตระดับโลกที่มีสินทรัพย์มากกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า รายการได้ประกาศกิจกรรมพิเศษสำหรับผู้ใช้งานใหม่เพียงฝากโทเค็น ZENT หรือโทเค็น ZEN อย่างน้อย ห้าพัน เซนหรือฝากเงิน หนึ่งร้อย ยู เอส ดี ที หรือเพียงผู้ใช้งานใหม่ซื้อเหรียญ ZENT มูลค่า หนึ่งร้อย ยู เอส ดี ที ในการซื้อขาย spot ครั้งแรกจะได้รับทันที ยี่สิบ ยู เอส ดี ที และกิจกรรมที่สองสำหรับผู้ใช้งานใหม่เพียงซื้อเหรียญโทเค็น ZENT มูลค่าอย่างน้อย หนึ่งพัน ยู เอส ดี ที บน spot เพื่อลุ้นรับรางวัล ห้าหมื่น ยู เอส ดี ที ด่วนกิจกรรมนี้จะหมดเขตในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้เท่านั้นเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาได้มีรายงานจากตัวติดตามการเคลื่อนไหวของวาฬอย่างทาง Whale Alert ได้รายงานว่าในวันพฤหัสบดีได้บันทึกธุรกรรมสองรายการที่มีการโอนย้ายโทเค็นชิบะจำนวนมหาศาลถึง หนึ่งจุดเจ็ดห้า ล้านล้านโทเค็นจากทางโรบินฮูดนอกจากนี้ราคาของชิบะยังมีการเพิ่มขึ้นอย่างมากกว่า หกเปอร์เซ็นต์ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาเนื่องจากวาฬเริ่มทำการเก็บสะสมแต่การโอนชิบะมูลค่า หนึ่งจุดเจ็ดห้า ล้านล้านได้จุดประกายกระแสฮือฮาให้กับชุมชนถึงการฟื้นฟูเหรียญโทเค็น Shiba Inu หลังจากที่มีการล่วงหล่นลงมาอย่างรุนแรงโดยรายงานดังกล่าวได้เกิดขึ้นหลังจากมีการตรวจพบการถอนเงินจำนวน หนึ่งจุดเจ็ดห้า ล้านล้านชิบะในการทำธุรกรรมสองครั้งมูลค่า สิบเก้า ล้านดอลลาร์ต่อรายการโดยเหตุการณ์ดังกล่าวได้เกิดขึ้นในวันที่สองกุมภาพันธ์โดยมีการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ของเหรียญโทเค็น Shiba Inu จากโรบินฮูดไปยังที่อยู่กระเป๋าเงินเดียวกันทำให้เกิดการเก็งกำไรและการฟื้นตัวของราคาชิบะหลังจากการลดลงครั้งล่าสุดโดยข้อมูลจากทาง Ethereum Scan ได้เปิดเผยว่ากระเป๋าเงินได้ย้ายชิบะเข้าและออกจากทางโรบินฮูดมาก่อนหน้านี้เช่นเดียวกันโดยได้ทำการโอน หนึ่งจุดเจ็ดห้า ล้านล้านซึ่งเป็นครั้งล่าสุดซึ่งกระเป๋าเงินได้ทำการย้าย สาม ล้านล้านชิบะเมื่อ แปด วันที่แล้วและอีก สี่ ล้านล้านชิบะเมื่อ สิบสาม วันที่แล้วไปยังโรบินฮูดดังนั้นจึงอาจเป็นกระเป๋าเงินภายในของทางโรบินฮูดหรือผู้ดูแลสภาพคล่องแม้มีเสียงจากชุมชนชิบะกล่าวว่าโทเค็นในกระเป๋าเงินได้ปฏิเสธความเป็นไปได้ที่จะเป็นของทางโรบินฮูดข้อมูลเพิ่มเติมที่เปิดเผยนักวิเคราะห์ออนไลน์ได้รายงานที่อยู่กระเป๋าเงินก่อนหน้านี้สำหรับความเคลื่อนไหวของโทเค็นขนาดใหญ่และอ้างว่ากระเป๋าเงินนั้นเป็นของผู้ดูแลสภาพคล่องของทาง Jump Trading ประเด็นนี้คือกระเป๋าเงินนี้มีสินทรัพย์คริปโตที่แตกต่างกันถึง สองร้อยสี่สิบหก รายการมูลค่ารวมกันแล้วอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบเก้า ล้านดอลลาร์ชิบะถือเป็นการถือครองที่ใหญ่เป็นอันดับสองโดยกระเป๋าเงินดังกล่าวมีเหรียญโทเค็น Shiba Inu มากกว่า ห้า ล้านล้านมูลค่าคิดแล้วอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ล้านดอลลาร์และในปัจจุบันในตอนนี้ราคาของเหรียญโทเค็น Shiba Inu นั้นมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ สองสองหก มีศูนย์นำหน้าอยู่ สี่ ตัวต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์โดยในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานั้นราคาของเหรียญมีการซื้อขายการติดลบลงไป ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ โดยตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด ซี ดี ซี Action Zone ของเรายังคงอยู่ในโซนสีแดงบ่งบอกว่าในระยะยาวเหรียญนั้นยังคงตกอยู่ในเทรนขาลงในฝั่งของตัวชี้วัดที่สำคัญอย่าง เอ็ม เอ ซี ดี หรือตัว แมค ดี นั้นล่าสุดตอนนี้เส้นสัญญาณ เอ็ม เอ ซี ดี นั้นยังคงอยู่ต่ำกว่าระดับของเส้น Signal Line โดยล่าสุดในตอนนี้ Histogram นั้นยังคงอยู่ต่ำกว่าระดับศูนย์และยังคงบ่งบอกว่ามีแรงขายมากกว่าวันก่อนหน้านี้โดยทางเรายังคงมองว่าชิบะนั้นยังคงตกอยู่ในเทรนขาลงในระยะสั้นโดยทางเรายังคงมองว่าหากเหรียญร่วงลงมานั้นอาจต้องเผชิญกับระดับแนวรับที่สำคัญที่ หนึ่ง แปด หนึ่ง สาม มีศูนย์นำหน้าอยู่ สี่ ตัวต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์และหากพุ่งขึ้นไปได้นั้นอาจต้องเผชิญกับระดับแนวต้านที่สำคัญที่ สองเจ็ดศูนย์หก มีศูนย์นำหน้าอยู่ สี่ ตัวต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมเกี่ยวกับทิศทางราคาของเหรียญโทเค็น Shiba Inu ก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีครับ